การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแถลงข่าวเปิดตัวโครงการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเชิดชูเกียรติผู้ประกอบการไทยที่มีคุณภาพมาตรฐานระดับสากล พร้อมขับเคลื่อนให้เกิดการพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในระดับโลก ประกาศเพิ่มรางวัลแห่งความยั่งยืนครั้งแรก
Thailand Tourism Award ปีนี้นะคะเราจะมีการคัดสรร หนึ่งร้อย รางวัลยอดเยี่ยม และอีกหนึ่งรางวัลที่เพิ่มขึ้นมาก็คือรางวัลที่บริหารจัดการความยั่งยืน อันนี้ก็ถือว่าเป็นความพิเศษของรางวัล Thailand Tourism Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ จะมอบโอกาสพิเศษให้กับผู้ได้รับรางวัลทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรม Upskill Reskill การทำ Promotional Package การทำจัดการ Fam Trip หรือว่า Road Show Trade Show ในราคาที่พิเศษ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความพิเศษสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
เปิดรับสมัครผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด